อ่ะนี่ก็บรรยากาศฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราจะส่องไปที่มอนิเตอร์นะครับถ้า ถ้าเขา ทำพิธีเปิดเนาะ ก็จะส่องไปที่มอนิเตอร์นะครับดูการ ร้องเพลงของน้องต้นข้าวในพิธีเปิดในฟุตบอลครับ นะสนามกีฬากีบบัวครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอแป๊บนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะเหลืออีกสิบนาทีอีกยี่สิบนาที อีกยี่สิบนาทีนะครับก็รอชมเนาะ เห็นบอกว่า สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที นี่ฮะหน้าจอมอนิเตอร์พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ แมงอยู่ข้างในครับอ๋อ มีครับฝนวันนี้คาดว่าอาจตก เอ่อน่าจะตกครับเพราะว่าเมื่อวานก็ตกแล้วอ่ะที่ฮะเราจะอยู่ข้างนอกนะฮะ ดูตรงนี้นะครับ นี่ฮะตอนนี้กำลัง จะเริ่มพิธีเปิดนะครับ ใกล้จะเริ่มแล้วนะเราจะเห็นหน้าจออยู่เห็นไหมฮะหน้าจอ เออนี่ ตอนนี้กำลังเคลียร์สนามอยู่ เดี๋ยวสักพักนะครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับซึ่งแน่นอนว่า เราก็จะเห็นน้องต้นข้าวมาร้องเพลงให้เราฟัง ซึ่ง ทราบข่าวมาว่าจะร้องเพลง สาวเมืองกาญนะครับ สาวเมืองกาญนั่นใจแสนซื่อ อะไรประมาณนี้แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่ฮะผมอยู่หน้าจอมอนิเตอร์แล้ว นะครับ ก็รอ รอเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ เราจะเห็นซูมได้เลยนะฮะเห็นภาพชัดๆเลย เข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ครับผม หกโมงครึ่งนะครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าจอแล้วนะฮะหกโมงครึ่งนะฮะ อ่าหกโมงครึ่งรอน้องต้นข้าวขึ้นเวทีโอ้ลงสนาม <laughs> โทษที โอ้ลงสนามนะฮะวันนี้ หกโมงหกโมงยี่สิบน้องต้นข้าวลงสนามนะฮะเออ ขออภัย ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับ เพราะว่าเป็นสนามอ่าพิธีเปิดเนาะ นี่ฮะ โอเคครับแอดมานาซูมได้ครับผม เนี่ยซูมได้เลยนะฮะ เออเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆผมก็จะซูมให้ดูนะฮะ ระหว่างนี้เราก็เก็บบรรยากาศไปก่อน นะครับเพราะว่ายังไม่กล้าส่องมาก กลัวลิขสิทธิ์เขานะฮะ เราชมบรรยากาศข้างนอกไปก่อน นะครับชมบรรยากาศข้างนอกไปก่อนนะครับแล้วก็พอน้อง เริ่มลงสนามปั๊บนะครับเราจะ วิ่งมาหน้าจอมอนิเตอร์เลยนะครับซึ่งมอนิเตอร์นี่เป็นใจมากนะเพราะว่าดูแล้วก็โล่งมากนะครับดูสิ โล่งๆนะฮะ โล่งๆนะฮะ ไม่มีถ่ายทอดทีวีหรือครับ คุณ คอนเน็กนะครับ คุณสุนีเอ็นดูจังค่ะนะครับ ครับผมนี่แหละฮะ พอพ่อแม่แม่หายคิดถึงแน่นอนวันนี้นะครับน้องจะลงสนามนะครับตอนนี้สนามกำลังเคลียร์อยู่นะ เท่าที่อยู่ในภาพกำลังเคลียร์สนามอยู่ กำลังเคลียร์สนามอยู่นะครับหลังจากเคลียร์สนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นนะครับ น้องต้นข้าวลงสนามทันทีนะฮะ ระหว่างนี้เราก็อยู่มุมนี้ไปก่อนฟ้าก็ครึ้มครึ้ม เออ ตกไหมนอตกไหมนอนะฮะ มาลุ้นกันตกไหมนอตกไหมนอ กล้องไม่ชัดเลยครับ อ๋องั้นเดี๋ยวผมยังไงดีอะกล้องไม่ชัด เดี๋ยวผม เอากล้องที่ผมถ่ายคลิปก่อนที่ผมถ่ายคลิป เอามานี่ดีกว่า เอามาไลฟ์ไหนบอกว่าช่อง อ๋อไม่รู้ครับต้องไปดูเอาฮะ <laughs> เออ ผมผมอยู่หน้าสนามครับเออ ไปเช็คเอานะฮะ มีบรรยากาศตอนนี้โอ้โห นี่ กำลังสนามกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ใกล้จะถึงพิธีเปิดแล้วนะฮะ อ่าพ่อพ่อแม่แม่ใจเย็นปูเสียได้เลยนะครับ ปูเสียได้เลยนะครับตอนนี้นี่ครับพิธีเปิดจะเริ่มแล้วนะครับ เอิ้นกันมาเอิ้นกันมานะครับมาดูกัน ไม่ชัดเลยโอ้ยมาสั่งมา ใจเย็นๆนะครับ นะครับใจเย็นๆนะครับ คุณประเสริฐภาพดูมานาดีกว่าได้ครับผม มากรรมระดับโลกนะครับอ้าวรอกำลังเคลียร์สนามอยู่ครับทุกคนตอนนี้ กำลังเคลียร์สนามอยู่โอ้นะครับ รอสักพักนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับบรรยากาศตอนนี้ นี่ฮะผมอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วนะครับจองที่จองทางไว้แล้ว น้องต้นข้าวลงสนามตอนไหนผมส่องแน่นอนนะครับนี่ฮะส่องสนามแน่นอน ดูได้แต่ยังยับยับอ๋อครับผม ชัดมากครับ อ๋อ ครับผม อ่ะรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวน้องต้นข้าวขึ้นเวทีโอ้ลงอ่าลงสนามผม ภาพมัวค่ะโอ้ครับผม ภาพไม่ชัดโอเคครับผมกำลัง ปรับปรุงอยู่นะครับกำลังปรับปรุงอยู่นะฮะ กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ดีขึ้นแล้วนะครับโอเคครับผม ใกล้อีกนิดได้ครับคุณทาวิไลรอแป๊บนะฮะทาวิลอง ดีขึ้นแล้ว นะฮะตอนนี้ใกล้จะขึ้นเวทีขึ้นเวทีหกโมงยี่สิบครับผม เวทีเปิดอ่าสนามอ่าลงสนามอ่าหกโมงยี่สิบนะฮะ แอนนาไปจอที่อยู่ในโดมชัด กว่า อ๋อได้ครับผม เอาหกโมงยี่สิบรอติดตามครับ